สวัสดีครับผมนะคนดูครับวันนี้กับผมนับแสนดี CH นะครับผมนะคนดูครับก็มีคนดูหลายๆคนขอเข้ามาว่าพี่ช่วยรีวิวห้องที่พี่ stream หน่อยห้องที่พี่อยู่ห้องที่พี่นอนอ่ะได้วันนี้คือผมจะรีวิวให้แต่แบบว่าผมต้องบอกก่อนว่าของผมอาจจะเยอะหน่อยแล้วคือบอกแบบเรียวๆเลยไงเอาแบบไม่ต้องปิดบังคนดูรกยังไงก็รกอย่างนั้นสกปรกยังไงก็สกปรกอย่างนั้นนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยผมจะแบบ จ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดทุกแบบว่าประมาณละ2 อาทิตย์ถึง3 อาทิตย์นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ประมาณ3 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้ทำนะครับไม่รู้ว่าจะสกปรกหรือว่าจะขยะแขยงหรือจะรกหรืออะไรจะขนาดไหนผมไม่เคยปิดบังคนดูแล้วผมเปิดให้เขาดูได้ดูเลยแบบว่าสายไฟนี่แบบทุกวันนี้จะพันคอผมช็อตตายอยู่แล้วนะครับผมนะคนดูครับอ่ะเราไปเริ่มจากจุดไหนก่อนคุณเต้ยเอาคอมไหมเอาคอมก่อนนะเอาคอมก่อนนะครับ คือมีคนทุกคนขอกันเข้ามาว่าคอมผมอะสเปคอะไรบ้างนะครับผมนะคือผมต้องบอกก่อนว่าคอมอ่ะผมไม่ได้เป็นคนจัดเองนะครับผมให้พี่ก้าจัดให้นะครับตอนนั้นอ่ะแต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยในราคาตอนนั้นอยู่ที่ประมาณเฉพาะ CPU ตัวเดียวนะครับ CPU ตัวเดียวนี่ผมซื้อมาประมาณสัก 90,000 นะครับเฉพาะ CPU ตัวนั้นแต่ปัจจุบันน่าจะแพงนะเพราะว่า การ์ดจอเขาค่อนข้างที่จะนำไปใช้ในการบิตคอยอะไรเยอะนะครับค่อนข้างแพงนะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อคอมแรงๆนะปัจจุบันนี้ผมมองว่าอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งรีบซื้อนะเพราะปัจจุบันนี้ค่อนข้างแพงนะครับมา คือ CPU อ่ะผมจำได้แค่2อย่างนะครับก็คือการ์ดจอ 2060 Super นะครับแล้วก็ CPU นี่ i9 นะครับแล้วก็ Gen 10 นะครับผมนะคุณดูครับผมจำได้แค่นี้นะครับเอาเป็นว่าจำได้แค่นั้นดีกว่า ไม่รู้ว่าตัวมันชื่ออะไรนะ ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันผมก็จำไม่ได้ช่างมันเถอะนะครับแต่รู้แค่ว่า 90,000 นะครับเพราะพี่ก้าไม่อยู่ด้วยพี่ก้าประตัดผมนะครับอ่ะส่วนเมาส์นะครับผมก็จะใช้เป็น G Pro Wireless นะครับ Logitech G Pro Wireless แล้วก็ คีย์บอร์ดนะครับผมก็จะใช้เป็นLogitech เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ชื่อไม่รู้รุ่นนะครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะที่ผมไม่ใช้ Ducky นะผมมองว่า Ducky มันค่อนข้างทำงานลำบากสำหรับผมนะเพราะมันไม่มี numpad นะครับผมนะส่วนหูฟังนี่ผมใช้เป็นHyperX นะครับแล้วก็ไมค์ก็ใช้เป็น HyperX นะครับส่วนจอหลักที่ผมเล่นนะครับจอ 240 Hz ก็จะเป็นของ LG นะครับส่วนจอรองจออ่านเมนต์ก็จะเป็น MIS นะครับผมนะคุณดูครับส่วนกล้องนะครับผมจะใช้เป็น C922 Logitech นะครับผมนะคุณดูครับก็มีสายล็อกเมาส์ด้วยนะครับผมนะแล้วไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมกล่องรองเท้านะครับได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าผม stream เช้าปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ม่านบางครับแสงเข้าครับก็เลยต้องเอากล่องเนี่ยเพื่อที่จะมาบังแสงแล้วก็หลบอย่างเงี้ย stream หลบอย่างนี้ นะครับถ้า ผู้ใหญ่คนไหนใจดีสนับสนุนเรื่องผ้าม่านนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเพจก็ได้หรือว่าทางเฟซส่วนตัวผมก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับถ้าใครแบบต้องการสนับสนุนอะไรอย่างนี้นะครับส่วนโต๊ะเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ามันยี่ห้ออะไรนะผมใช้โต๊ะเดียฟิก้านะครับผมนะคนดูครับมันก็สามารถต่อไฟเข้ากับเมมบอร์ดของ CPU ได้แล้วก็ไฟมันจะขึ้นตรงนี้นะครับของตรงนี้แต่ผมไม่ได้ต่อนะแล้วก็มันจะมีแบบที่ต่อหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยต่อหูฟังต่อไมค์อะไรตรงนี้นะครับโต๊ะนี้ก็แข็งแรงมากผมบอกเลยนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วโคตรหนักเลยนะ ถ้าผมจำราคา ถ้าผมตอนที่ผมซื้อราคาโต๊ะมาเนี่ยมันอยู่ที่ 15,000 นะโต๊ะตัวเนี้ย 15,000 นะครับ ส่วนเดี๋ยวผมบอกราคาเมาส์ด้วยกันราคาเมาส์นี่จะอยู่ที่ตอนนั้นที่ผมซื้อ 4,000 กล้องก็ 4,000 แต่อันนี้ประมาณ 3,000 นะครับจอนี้ประมาณช่วงนั้นมันช่วงลดราคาพอดีเลย 10,000 นะครับแล้วก็จอนี้ผมซื้อตั้งแต่แรกๆเลยนะครับประมาณ 13,000 นะครับตัวนี้แล้วก็ไมค์ก็ 3,900 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็คือการ capture นะครับผมนะดูการ capture เวลาแบบเรา stream ในมือถือเนี่ยเราก็เสียบสายเข้าไปนี่คือการ capture นะ ก็ตรงคอมนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะผมว่านะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับ ชุด stream ของผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าคนดูอยากรู้ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วผมจะบอกราคาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคาด้วยแล้วกันนะครับเก้าอี้นะครับผมนะเก้าอี้ stream เนี่ยผมใช้เป็นของ DX Master นะครับผมนะคนดูครับแต่ว่า ราคาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ 20,000 20,000 25,000 ประมาณนั้นนะครับตีว่า 25,000 แล้วกันนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะก็ค่อนข้างนั่งดีนะครับนั่งดีผมก็ใช้อยู่ทนทานด้วยนะครับ ก็นั่นแหละฮะสำหรับเกี่ยวกับ stream ผมนะก็น่าจะหมดแล้วแหละ ไอ แป้นไอที่รองเมาส์ผมใช้เป็น HyperX นะครับก็คือแผ่นใหญ่เลยแผ่นยาวเลยนะครับแผ่นเต็มเลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกคอมของผมนะ ตรงไหนต่อคุณเต้
โมเดล
ฉีกทุกกฎของเกมเอาตัวรอด เล่นง่ายจบเร็วต้อง FreeFire
ก็คือว่าโมเดลเนี่ยที่ผมชอบนะที่ผมสะสมเนี่ยก็คือว่าเป็นเพราะผมชอบในวัยเด็กนะครับแต่ว่าตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้มีตังค์ซื้อเองนะครับไม่อยากขอตังค์พ่อแม่ซื้อเพราะว่ามันค่อนข้างตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมนะคือผมก็จะสะสมหลายอย่างนะครับไม่ได้สะสมหรอกซื้อมาเพราะความชอบเราดูอันนี้แล้วเราชอบเราดูอันนี้แล้วเราชอบนะมันก็จะมีตรงเนี้ยคือผมก็จะหาซื้ออยู่อีกเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้โดนสกัดดาวรุ่งอยู่นะครับซื้อไม่ได้นะครับผมนะพอดีว่าแม่ยกแม่ซื้อแล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะซื้อเยอะแล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า The Hulk นะครับสไปเดอร์แมนแล้วก็นี่ไอรอนแมนคว่ำหน้าอยู่นะครับไอรอนแมนนี่ แต่ว่าตัวเล็กนะแต่ผมก็อยากได้ตัวใหญ่แต่ว่าแพงนะครับแต่ถ้าใครแบบใจดีสนับสนุนผมก็เฟซผมเหมือนเดิมได้นะครับเพราะเป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับประมาณนั้นส่วนเรื่องนี้นะครับก็คือนารูโตะนะครับผมนะนารูโตะนะคืออันเนี้ยผมชอบมากเลยถ้าถามว่าผมรักโมเดลตัวไหนสามตัวไหนมากที่สุดผมมองว่าผมรัก3ตัวนี้มากที่สุดละนารูโตะซาสึเกะแล้วก็อิทาจินะครับผมรักมากที่สุดละ3ตัวนี้คือรักมากที่สุดเพราะมันเป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่ผมแบบรู้สึกแบบดูแล้วผมสนุกผมชอบผมแบบผมชอบมากผมคลั่งมากคลั่งแบบคลั่งบ้าไปเลยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยพวกเพนพวกมาดาร่าพวกโอบิโตะนะครับผมนะแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนี่นารูโตะซาสึเกะตอนภาคของโอบิโตะแล้วนะตอนลูกมันนะครับเนี่ยอันนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับถามว่าซื้อมาได้ยังไงพวกเสาหลักทั้งหลายเรื่องอะไรนะ
ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูรนะครับถามว่าซื้อมาได้ยังไง ถามว่าผมเคยได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ไหมก็ไม่นะครับแต่มันมีคนคนหนึ่งครับชอบยุแยงตะแคงรั่วผมมากนะครับบอกว่าเอ้ยการ์ตูนเรื่องเนี้ยโคตรมันโคตรเท่อะถ้าคนไหนเมื่อโคตรเท่ผมก็ซื้อแม่งทั้งหมดนี่แหละอะผมก็ซื้อมาอันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้รู้จักตัวนี้ตัวเดียวไอ้อะไรนะ
เกยู
กียูรู้จักแค่กียูตัวเดียวไอ้นี้จำไม่ได้อันนี้ก็ไม่รู้ไอ้นี้ก็ไม่รู้นะไม่รู้เลยนะครับเกี่ยวเรื่องนี้นะครับก็ ดาบพิฆาตอสูรมีและดาบพิฆาตอสูรก็มีนะครับส่วนเรื่องบีดก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับคือพระเอกนะครับสามารถเปลี่ยนหัวได้หัวมันอยู่ไหนวะ เอ้าหัวมันอยู่ไหนแล้วอ่ะเอานี่หัวผมซ่อนไว้อยู่ข้างหลังนี่มันก็จะมีสองหัวนะครับแบบหน้าหล่อ หน้าหล่อแล้วก็หน้าปีศาจนะครับนี่หน้าปีศาจแต่ผมชอบเสียบหน้าปีศาจเพราะผมชอบนะครับก็มีอันนี้อะไรวะไททันนะครับแล้วก็มีพวกวันพีซนี่ผมจะดูอยู่นะแบบดูแบบ ไม่ได้แบบดูจริงจังขนาดนั้นนะครับดูแบบผ่านๆนะผมก็จะมีแบบพวกมีเอสแล้วก็อันนี้ตัวอะไรเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวันก่อนเองอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็น่าตัวนี้น่าจะแฟนของลูฟี่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมว่าไม่รู้นะครับแล้วก็มีโอ้โหอันนี้ก็ไม่รู้จักแต่ว่าชอบนะครับชอบเฉยแต่ว่าคุ้นๆนะครับแต่ว่าไม่รู้จักจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็คือลูฟี่นะครับลูฟี่ผมก็จะมี1 2 3 4ลูฟี่ผมจะมี4ตัวนะลูฟี่อ่ะ แล้วก็มีโซโลนะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้ว เขาเรียกอะไรอันนี้ผมซื้อมาต่อเองนะครับเป็นเลโก้นะผมซื้อมาต่อเองอันนี้ก็ต่อเป๊ะเลยตามสูตรต้นฉบับเป๊ะแล้วก็นี่แฮร์รี่พอตเตอร์ครับมีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยผมชอบเป็นหนังที่ผมชอบดูมากนะครับผมดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำหลายรอบมากนะครับแล้วก็อันนี้อ่ะผมจะบอกก่อนนะครับการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ดูอีกแล้วนะครับแต่มันมีคนหนึ่งที่บอกว่า เฮ้ยเรื่องนี้แม่งโคตรเท่ปิดตาปุ๊บเปิดตาดิดนิ้วป๊อกตายหากันหมดเลยนะครับแล้วก็มีแบบพวก สัตว์ประหลาด
ก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าช่วงนี้หนังก็อดซิลล่ากำลังมานะครับช่วงนั้นนะผมก็เลยซื้อไว้นะครับประมาณ1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะแต่ว่าอันนี้มันตามจริงอันนี้มันต้องเป็นเอฟเฟกต์ของไอ้ตัวนี้นะครับแต่ว่าผมขี้เกียจทำแล้วนะปล่อยแม่งเงี้ยครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องรองเท้านะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเข็มขัด Free Fire ที่ผมไป1-1ชนะมาแล้วก็มีโล่ YouTube แล้วก็มีรูปภาพที่คนดูส่งมาให้นะครับผมหน้าทางเพจนะ ที่เขาส่งมาให้นะครับผมนะคนดูครับ แล้วมีลำโพงมาแชร์ไว้ฟังเพลงนะครับฟังเพลงเล่นๆไปนะครับ ถ้าใครอยากทำรูปส่งมาให้ผมอีกก็ได้นะครับไม่มีปัญหาส่งมาทางเพจแล้วกันนะแล้วโมเดลผมไม่ได้หมดแค่ตรงนี้นะผมบอกก่อนโมเดลไม่ได้หมดแค่ตรงนี้นี่ยังมีหน้าทีวี อ้าวน้องไม่ทำอะไรตรงนี้นี่ เอา ช่าง <laughs> แต่งหน้าผี นี่โมเดลผมไม่ได้หมดแค่ตรงนั้นนะครับก็คือตรงนี้ก็ยังมีอีกนะครับตรงนี้ก็จะมีแบบโจ๊กเกอร์กับฮาร์เลควินนะคู่กันคู่นี้นี่ผมซื้อมาประมาณ 9,000 นะประมาณ 9,000 กว่าบาทตรงเนี้ย 9,000 นะแล้วก็มีตัวเล็กๆนะครับก็มีเรื่องไอ้นั้นอีกจอมมารอะไรจอมเวทอะไรสักอย่างเนี่ยผมไปซื้อมาวันก่อนเองนะครับ
ข้างหลังซอสอ่ะ
แล้วข้างหลังก็จะมีเสาหลักแล้วตรงนี้ก็คือเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ นี่ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์มัลฟอยแล้วก็อะไรเฟนี่อะไรอย่างนะเป็นพระเอกเอานกหล่นนะเอานกหล่นเอาหล่นคว่ำหน้าไปเลยเนี่ยไอ้พวกนี้ผมก็เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวันก่อนเอง2 วันก่อนนะครับแล้วก็มีโจ๊กเกอร์แล้วก็ตรงนี้ก็มีซันจินะครับผมซันจิสามารถเปิดไฟได้นะครับเป็นรีโมทคุมไฟได้แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ
ว้าว The best
The Best อะไรคืออะไร
อ่ะ
อันนี้มันชื่ออะไรนะมันก็สามารถเปิดไฟได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟ ไอ้เอ้ย ไม่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคคือปกติแล้วเขาจะให้เสียบกาวไงแต่ผมไม่เสียบเพราะว่าเผื่อเวลาผมย้ายบ้านหรือย้ายอะไรเงี้ยผมสามารถแบบถอดเก็บได้ไงผมก็เลยเลือกที่จะไม่ล็อกกาวไว้นะครับ คือไอ้พวกเนี้ยเอาง่ายว่าตัวนี้เนี่ยประมาณ
เกือบ5,000อ่ะ
5,000เกือบ 5,000 ไอ้นี่ก็เกือบ 5,000 เหมือนกันคู่นี้ 10,000 ตัวนี้ตีว่าสัก 2,000 แล้วกันตัวเล็กๆอ่ะ2-3,000 ประมาณเนี้ยส่วนไอ้3ตัวเนี้ยประมาณ 13,000 13,000 ถึง 14,000 ไอ้3ตัวเนี้ย 13,000 ถึง 14,000 ถ้ารวมแบบโมเดลที่ผมซื้อมานะครับถ้ารวมโมเดลทั้งหมดเลยนะครับที่ผมซื้อมาอันนี้จะอยู่ประมาณสัก5 6 6ประมาณ60,000แล้วนะประมาณ 60,000 70,000 แล้วนะไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่ว่าซื้อไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูห้องแต่งตัวต่อนะครับห้องแต่งตัวของผมนะครับก็คือว่านี่คือเสื้อผ้าผมนะครับคือทั้งหมดเลยตั้งแต่ล็อกนี้นะครับจนถึงข้างในนี้แล้วก็มากางเกง จนมาถึงโซนกางเกงนะครับอันนี้ก็จะเป็นขอยบูมนะครับผมนะคุณดูอันนี้เป็นขอยบูมนะครับอันนี้เป็นเสื้อผ้าผมถ้าให้ผมนับเนี่ย ตรงนี้แล้วก็รวมที่ซักอยู่น่าจะมีประมาณ 300-400 ตัวนะเฉพาะเสื้อผ้าผมอะก็คือผมอันนี้ผมไม่ได้จะโม้หรือว่าอะไรนะครับคือเดี๋ยวผมจะเล่า story ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะคุณว่าคือเสื้อผ้าผมทุกตัวเนี่ย มันเป็นของยี่ห้อหมดเลยนะครับผมจะใส่แค่ Nike Adidas Champion Uniqlo H&M นะครับแล้วก็Adidas Nike แล้วก็แชปนะครับ CPH นะครับผมนะคุณดูครับเพราะว่าอะไรตอนแรกอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะสมัยก่อนนะผมต้องเล่าให้คนดูฟังก่อนว่าคือเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนที่แบบไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะครับผมนะแต่เมื่อก่อนอ่ะผมเคยแบบอยากเท่ไงอยากแบบเฮ้ยแม่งใส่ของดีแล้วแบบแม่งเอ้ยดูดีอะไรอย่างงี้นะครับก็เลยแบบไปขโมยเสื้อพี่แล้วทีนี้พี่จับได้แล้วก็โดนด่าโดนป้าโดนลุงด่าไปขโมยเสื้อพี่ที่มันเป็นยี่ห้อของตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดของน่าจะเป็นของ CCWO นะครับเสื้อแขนยาวนะครับคือผมไปขโมยมาปุ๊บแล้วก็มาใส่นะครับแล้วมันดูแบบดูเท่ไงแบบเป็นเสื้อยี่ห้ออะไรอย่างงี้นะครับหลังจากนั้นมานะครับผมก็เลยปฏิญาณตัวเองว่าถ้าสมมติวันหนึ่งผมมีปัญญาซื้อได้ด้วยตัวเองอ่ะไม่ใช่ว่าจะบูลลี่หรือว่าจะอะไรของตลาดนั้นนะครับคือผมจะไม่ใส่แล้วของในเด็ดเลยไม่ใช่ว่าจะบูลลี่อะไรนะแต่มันเป็นแบบว่า ผมฝังใจมาตั้งแต่เด็กๆไงว่าผมแบบถ้าผมมีเมื่อไหร่ผมจะซื้อแล้วผมจะไม่ใส่ของอะไรที่แบบว่า ไม่ใช่ยี่ห้อเลยนะครับแต่ว่าก็มีบ้างช่วงหลังก็มีบ้างครับผมก็ซื้อมาบ้างทางในเน็ตอะไรเงี้ยเสื้อของโพสพวกโพสมาโลนตัว200-300อะไรเงี้ยก็ซื้อมาบ้างนะครับผมนะแต่ถ้าถามว่าเสื้อตัวไหนสำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับนี่ตัวนี้ คือสำคัญที่สุดสำหรับผมละนะครับก็คือมันเป็นเสื้อที่แบบว่า <coughs> เป็นเสื้อแข่งของผมนะครับตั้งแต่ซีซั่น1ซีซั่น2ไปแข่งอินโด2รอบก็คือเสื้อตัวนี้แล้วผมก็เหลือตัวเดียวแล้วด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้แจกคนดูไปแล้วด้วยนะครับมันก็เลยแบบเป็นเสื้อที่ สำคัญที่สุดและทำให้ผมมีทุกวันนี้ก็ได้นะครับผมนะคนดูครับ
ชีด
ประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าถามว่า <coughs> ราคาตรงเนี้ย เฉพาะราคาเสื้อผมนะเสื้อของเกงนะอินดับเคยรวมให้อยู่นะที่ช่องอินดับนะครับตอนนั้นก็ประมาณสัก5 6ประมาณ 6-7 แสนนะครับประมาณนั้นเสื้อผ้าผมนะครับแต่ว่าปัจจุบันแต่ถ้ามาปัจจุบันนี้ผมมองว่าน่าจะมี8 ถึง 9เพราะผมสั่งมาใหม่อีกเยอะมากนะผมซื้อมาเนี่ยพวกเสื้อเนี้ยผมก็ซื้อมาเพียบเลยนะครับผมนะ แต่ผมจะบอกให้ฟัง กางเกงตัวเนี้ยแพงสุดนะครับ ของโฮเดมนะครับผมนะตัวนี้แพงสุดแล้วส่วนมากผมจะใส่กางเกงเป็นพวกของโฮเดมนะเพราะผมชอบมัน ผมมองว่า detail และลูกเล่นของเขาดีอ่ะแบบผมชอบนะครับผมชอบครับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกครีมพวกแบบว่าพวกครีมที่ผมทานะครับผมนะไม่ใช่ว่า <coughs> อะไรนะครับคือผมปล่อยรกอย่างนี้เลยนะครับเพราะผมเลียวนะครับผมไม่เคย fake ไม่เคยโกงคนอื่นแล้วผมชิวๆเลยแล้วครีมที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นพวกของแบบ เป็นแบรนด์ของ Dior แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะที่แบบว่าคุณแม่ยกเขาบอกว่าให้ผมใช้นะเพราะผมช่วงนี้ผมนอนดึกนะครับนอนดึกกับการทำงานแล้วก็สิวก็เลยขึ้นนะครับแล้วก็สภาพหน้ามันเริ่มแบบอ่อนแรงครับก็เลยต้องหาครีมอะไรที่มันสร้างให้แบบ ผิวหน้าเราแข็งแรงขึ้นนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเคสที่ผมใส่นะครับก็คือจะมีกระเป๋านะครับแล้วก็นาฬิกาแล้วก็ กุญแจรถอะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับทุกวันนี้ผมมีตังค์อยู่แค่นี้แล้วก็ลูกเหรียญนิดหน่อยนะครับ10 20 30 40ก็ว่านไปนะครับ คือกระเป๋าก็จะมีกระเป๋ากุชชี่ใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็ไป คาดอย่างนี้สีขาวนะครับอยู่ที่ในรถแล้วก็ มีกระเป๋าสะพายกุชชี่อีกหนึ่งใบก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมนะเป็นกระเป๋าสะพายนะครับ แล้วก็นาฬิกานี้2นะครับแล้วก็แหวนกุชชี่นะครับแล้วก็กระเป๋าตังค์ธรรมดาของกุชชี่แล้วก็กำไลข้อมือกุชชี่นะครับสร้อยคอของกุชชี่นะครับก็มีหลายชิ้นนะครับแล้วก็มีกระเป๋าใส่บัตร สำหรับใส่บัตรแบบบัตรเครดิตบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้ของกุชชี่นะครับก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะแล้วก็นี่มีเข็มขัดดิ เข็มขัดของกุชชี่นะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเนี่ยกล่องกุชชี่ผมเพียบอะดูดิมีกี่ถุงอะดูดิ เนี่ย1 2 3 3 4 5แล้วก็นี่อีก6 7มองไม่เห็นใช่6 7 8นะครับ8แล้วก็มีข้างล่างอีกนะครับ
ฉีกทุกกฎของเกมเอาตัวรอด เล่นง่ายจบเร็วต้อง FreeFire
ก็มีคนถามเข้ามาว่าน้องบูไอบูมเนี่ยมัน stream ตรงไหนนะครับมันก็ stream ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้มันไม่อยู่นะครับเพราะว่าน้องมันไปแข่งที่สิงคโปร์นะครับ นี่คือ
ถ่ายดีปะ
ถ่ายเลยนี่ก็คือห้องของลูกเมียน้อยนะครับผมนะคือบูมก็จะอยู่ห้องนี้นะครับก็มีพัดลมแอร์นะครับแต่ว่าที่ไม่ติดเพราะที่ไม่ติดแอร์เนี่ยเพราะว่าเอาง่ายครับมันก็ไม่ใช่บ้านเราหรอกแบบนี้นะครับเพราะเรายังมาเช่าอยู่นะครับไม่รู้ว่าเราจะย้ายตอนไหนอาจจะย้ายก็ได้หรือไม่ย้ายก็ได้นะครับก็เลยซื้อพัดลมแอร์ดีกว่านะครับแล้วก็ผ้าม่านนะครับ นี่ผ้าม่านของบูมตอนแรกก็จะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับเอาเชือกมาผูกแล้วโยงระยางไปหมดนะครับแต่หลังๆมาก็เริ่มซื้อตะขอที่ล็อกนะครับแล้วก็มาใส่นี่ ทุกวันนี้กูยังหลอนกับรูปนี้มันอยู่เลยนะครับคุณว่าอ้าวไอ้บูมมันนั่งทำอะไรตรงนี้ทุกวันเลยนะครับนี่ก็คอมบูมนะครับคอมบูมก็จะมี2จอนะครับ CPU ก็ น่าจะไอคอกไอแคกนะครับผมนะเพราะว่าบ่นกันอยู่ทุกวันนะครับว่า พี่แบบ ผมเอาตัวนี้ดีเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบแล้วบูมมันมาซื้อช่วงนี้ด้วยนะครับพอดีว่าช่วงนี้แบบราคาค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่ามันมีพวกบิตคอยด้วยอะไรด้วยนะครับก็เอาง่ายว่าห้องก็มีฝุ่นบ้างเพราะแม่บ้านไม่ได้มาทำความสะอาดเลยนะครับช่วงนี้โอเคนี่ก็คือของรักของหวงผมอีก นะครับก็คือรองเท้าอ้าวแล้วไฟอ่ะไฟหายไปไหนอ่ะ
มันติดติดดับดับ
อ้าวชิบหายแล้วมองเห็นไหมเนี่ย
มองเห็นอยู่
ก็อาจจะมืดหน่อยเพราะไฟเสียนะครับผมนะคุณดูครับก็อันนี้ก็คือของรักของหวงของผมอีกหนึ่งเซตแล้วกันนะครับผมนะคุณว่าก็คือรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรักมากนะครับผมนะรองเท้านี่เป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่าผมรักมากนะครับถ้าถามว่า อะไรสิ่งไหนที่แบบคู่ไหนที่ผมรักสุดนะครับก็คือคู่นี้นะครับเป็นของกุชชี่นะครับคู่นี้เลยนะครับก็คือเป็นคู่แรกที่แบบผมหาตังค์ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถซื้อด้วยตัวเองได้นะครับก็ ในราคาที่แบบค่อนข้างก็เวอร์อยู่อะก็ 28,000 นะครับสาเหตุเนี่ยที่ทำให้ผมชอบกุชชี่นะเพราะผมเลือกเป็นชิ้นแรกเลือกเป็นแบรนด์แรกที่ผมคิดที่จะซื้อนะครับมันก็เลยเป็น story ของผมมาปัจจุบันว่าทำไมผมถึงชอบกุชชี่นะครับผมนะมันเป็นคู่แรกนะคู่นี้คือรักสุดแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นมา ผมปฏิญาณกับตัวเองว่าผมจะไม่ซื้อรองเท้าอีกนะครับหลังจากที่มีคู่นี้แล้วแต่สุดท้ายแล้ว มันก็อย่างที่คนดูเห็นนะครับผมนะผมก็มีอยู่วัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มีอยู่14คู่แล้วไม่ใช่มีแค่รองเท้าผ้าใบของกุชชี่นะรองเท้าแตะกุชชี่ผมก็มีนะครับผมแต่อยู่ข้างนอกนะครับไอ้โอ้โหไฟมาว่ะอ้าวดับอีกแล้วแม่งเลย นะครับก็จะมีของกุชชี่1คู่บาลองเซียก้าแล้วก็อาดิดาสกี่คู่1 2 3 อาดิดาส3คู่นะครับแล้วก็เป็นยีซี่นี่2คู่ยีซี่มีสีขาว1คู่แล้วก็ สีเทา1คู่นะครับนั่นแหละ ได้หมดแล้วแล้วที่หลังๆมาพักหลังๆมาเขาแบบเขาใส่อันนั้นกันบ่อยไงอะไรนะเขาเล่นอะไรนะ surfboard มันต้องเหมาะกับแวนไงรองเท้าแวนไงกูเลยไปจัดไปเลยนี่ 3-4 คู่ติดๆเลยนี่ช่วงนี้นี่แวนเนี่ยผมก็จะมีคู่สีดำ1คู่นะครับแล้วก็สีขาวแล้วก็แบบนู้นนะครับก็ น่าจะหมดแล้วแหละนะสำหรับห้องกับของที่ผมชอบนะส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานของพี่เต้ยนะครับไม่ต้องอยากรู้เยอะหรอกมั้งนะครับนี่อันนี้คือโต๊ะที่พี่เต้ยทำงานนะครับก็มีพี่เต้ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพี่ช้างนะครับผมนะส่วนโซฟาก็ไว้นั่งเล่นนะครับข้างล่างโน่นถ้าคนดูเห็นอะไรเห็นกล่องไหมเป็นไงเพียบเลยดินะครับไม่ใช่แค่มีแค่ตรงนั้นนะครับตรงนี้ก็มีนะครับนี่ข้างล่างข้างตู้เย็นก็มีนะครับแล้วก็ใต้บันไดก็มีอีกนะครับกล่องไว้สำหรับแบบสำหรับใส่อะไรอย่างนี้แต่ผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละเก็บไว้นะครับก็ หมดแล้วนะครับสำหรับห้องผมแล้วของที่ผมรักของที่ผมชอบนะครับผมนะคนดูคือผมต้องบอกคนดูก่อนว่าการที่ซื้อของแพงอ่ะซื้อได้ครับแต่ว่าเราต้อง ซื้อด้วยเงินตัวเองแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าถ้าเราซื้อชิ้นนี้ไปแล้วเรามีเงินกินหรือเปล่าเรามีเงินเก็บอีกไหมนะครับถ้าเงินเราแบบว่าเงินที่สะสมมาแล้วมันค่อนข้างที่แบบเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่ที่แบบว่าเอ๊ะเอาเงินเหลือเอาเงินที่เราสะสมตรงนี้เหลือตรงนี้เราไปซื้อของที่เราอยากได้ในวัยเด็กอะไรเงี้ยก็สามารถไปซื้อได้นะครับผมนะส่วนใครนะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับเห็นจากคลิปที่แล้วนะครับตรงนี้นะครับไม่ใช่รอยดูดกูนะครับกูเป็นสิวนะครับกูแพ้เหงื่อตัวเองนะครับมึงโปรดดูด้วยนะครับเดี๋ยวทักกันอีกแม่งรอยดูดลืมนึกปิดได้แบบไม่ใช่นะครับผมนะเพราะรอยสิวนะผมเป็นสิวที่หน้าอกนะครับแล้วก็ที่หลังนะครับก็แพ้เหงื่อตัวเองไงนะครับก็โอเคนะครับเอาเป็นว่าก็ทุกอย่างหมดแล้วนะครับคนดูก็รู้กันไปหมดแล้วว่าผมชอบอะไรบ้างของรักของผมมีอะไรบ้างนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์เอ๊ะ ผมจะบอกก่อนว่าทุกวันนี้ที่ผมมีได้ เพราะ Free Fire นะครับถ้าถามว่าไปดาวน์โหลดที่ไหน App Store หรือ Google Play นะครับผมนะคนดูครับอ่ะเอาละครับผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับคนดูครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะคนดูครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมนะคนดูครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลด Free Fire กันล่ะทุกคนดาวน์โหลดเยอะๆสนุกนี่จะได้ซื้อเสื้อด้วยไปแล้ว